ชื่อพื้นเมือง รวยไม่เลิก ชื่อวิทยาศาสตร์ เลเดบูเรียคริกิเบรเกอร์ ชื่อวงศ์ แอสพารากาซีอี ลักษณะวิสัย ไม้ล้มลุก ลักษณะเด่นของพืช ลำต้นทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายหัวหอม ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปใบหอกกลับ ปลายใบแหลม พื้นใบสีเขียวอมเทา มีจุดประสีเขียวเข้มกระจายอยู่ทั่ว ดอกเป็นช่อกระ จะออกดอกที่ปลายยอด ก้านช่อดอกสีเขียว ตั้งขึ้นหรือโค้งลง มีดอกย่อยเล็กๆ สีขาวจำนวนมาก บริเวณที่พบ หน้าตึกสิบ ศูนย์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พิกัดทางภูมิศาสตร์ เจ็ดจุดเก้าศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เก้าสิบแปดจุดสามแปดห้าเก้าสอง